สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทอไหม Channel ค่ะ วันนี้ทอไหมก็จะมา รีวิวโมเดลดาบพิฆาตอสูรที่ทุกคนชื่นชอบกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูทีละตัวเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งคือฮันจิโร่ตอนฝึกนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะตาดำแดงนะคะ แล้วก็ผมของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ สีดำแบบ ดำน้ำตาลค่ะ ชุดของเขาที่เขาใส่ก็จะเป็นสีฟ้าลายก้นเมฆนะคะ เป็นสีขาวค่ะ แล้วกางเกงของเขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วไปเราดูตัวไปเลยนะคะ แต่ก็คือปลาหมูป่าค่ะ หมูป่าของเราเนี่ยชอบใช้พลังตัวนี้มากนะคะ บางคนอาจจะชอบแต่งคอสเพลย์ตัวนี้เป็นที่สุดเลยนะคะ เขาจะใส่หมวกหมูป่า แล้วก็ จะโชว์เสบโชว์แบบโชว์ไม่ใส่เสื้อเลยนะคะ โชว์ โชว์กล้ามอะค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยตรง ตรงนี้ก็จะเป็นของหมูป่าเลยนะคะ เขาก็จะใส่กางเกงสีดำตัวนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ ต่อไปคือกิวค่ะ กิวของเรา กิว กิวก็จะผมสีดำนะคะ แล้วก็เนี่ยตาของเขาจะเป็นสีฟ้า ชุดของเราตรงนี้จะเป็นสีม่วง แล้วก็เหลืองเขียวค่ะ ชุดของชุดสูงเขาจะเป็นสีดำหมดเลยค่ะ ชุดสีดำมาเลย ตรงนี้เขาก็จะใส่แบบเป็นผ้าพันด้วยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะ เป็นใส่รองเท้าอะค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยนะ
Okay.
ต่อไปก็คือ ฮันจิโร่ตอนที่ฝึกเสร็จแล้วนั่นเอง ฮันจิโร่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จะมีปานสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตาของก็จะดำแดงนิดนึงค่ะ เขาอ่ะก็จะใส่ชุดกิโมโนเป็นสีเขียวดำค่ะ เขาก็จะใส่อันนี้เหมือนกิยูเลยนะคะ กล่องเขาเนี่ยเขาก็จะใส่เนซุโกะไว้ได้นะคะ เพราะเนซุโกะเนี่ยสามารถย่อตัวได้ บางคนอาจจะชอบแต่งคอสเพลย์ตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ต่อไปน้องเนซุโกะค่ะ เนซุโกะของเราเนี่ยสวยมากเลยนะคะทุกคน ผมของเธอน่ะจะเป็นสีดำ ส้มค่ะ สีดำส้มนะ แล้วโบที่เธอใส่เป็นสีชมพูค่ะ เธอจะใส่กระบอกไม้ไผ่ตลอดเวลานะคะ นอกจากนั้นตาของเธอเนี่ยจะเป็นสีชมพูค่ะ ช่วงของเธอจะเป็นสีชมพู แล้วก็มีตรงนี้เป็นขาวๆ นอกจากนั้นตรงเอวของเธอเนี่ยก็จะมีแบบเป็นแบบขาวสลับแดงนะคะ แล้วก็มีที่คาดตรงนี้เป็นคาดคาดนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ บางบางคนอาจจะชอบแต่งคอสเพลย์มากเลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวสุดท้ายที่เราจะรีวิวกันแล้วค่ะ นั่นก็คือเซนิสึของเรานั่นเอง เซนิสึของเราเนี่ย ตาสีเหลือง คิ้วสีเหลืองค่ะ เสื้อคลุมเธอเนี่ยก็จะสีเหลืองเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีลายสีเหลืองเป็นสีขาวๆนะคะ หลังจากนั้นชุดสูทของเธอเนี่ยก็จะมีแบบ สีดำค่ะ แล้วเขาก็จะ นี่รองเท้าของเธอก็จะเป็นสีดำขาวเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาเรียงทุกตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองฮันจิโร่ค่ะ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าค่ะ ตัวหกแล้วก็ตัวที่เจ็ดค่ะ เนซุโกะตยกนะคะ นี่คือทั้งหมดค่ะที่เราจะรีวิว เราสั่งในอินเทอร์เน็ตนะคะ ในราคาเพียง สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ในคลิป Tormai Channel ด้วยนะคะ